ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เกมเทพมารสามก๊ก EP ที่ 3 แล้วครับ ที่จะตามล่าหามารลิโป้ครับผม วันนี้เราก็จะมาหามารลิโป้โดยการ เข้าไปที่หอคอยคำนับฟ้าตรงนี้ครับ ก็จะมาสุ่มหานี่ครับเทพและมาร วันนี้ที่อยากได้ก็จะมี ลิโป้ครับเผ่ามาร แล้วก็มารกวนอูครับ มารเตียวหุย เทพก็จะเป็นฮัวโถครับ แล้วก็ บังทองพวกนี้ครับผม มีอยู่ 11 ครั้งครับ นี่ก็จะมาสุ่มดูว่าจะได้ สักตัวไหมหรือจะได้กี่ตัวครับผมเริ่มกันเลยครับ ชิ้นส่วน 4 ดาวของเทพครับผม ยังเกลืออยู่ครับ โอ้ ครั้งที่ 2 ก็ออกครับผม เทพฮองตงครับผม ตัวนี้สำหรับมือใหม่ก็ ใช้ได้ครับผมเล่นได้อยู่ครับ มือใหม่สำหรับพวกยังไม่มีเทพมีมารตัวที่ดีกว่านี้นะครับ ครั้งที่ 2 ก็มาแล้วครับ 1 ตัว ครั้งที่ 3 ครับ อันนี้ก็ดีครับวิญญาณ แม่ทัพ 5 ดาว 15 ชิ้นส่วนครับสะสมครบ 50 ชิ้นส่วนก็จะได้มา 1 ตัวครับผม ครั้งต่อไปครับ มาริยูอันนี้น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวอัพ ลิโป้ขึ้น 6 ดาว น่าจะใช่ถึงใช้ประมาณ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ว่าอัพลิโป้หรืออัพตัวอะไรลิโป้น่าจะเป็นเทียหยกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ไปกันต่อครับผมเหลืออีก 7 ครั้งครับ โอ้มาอีกแล้วครับรวม 2 ครั้งก็เป็น 30 ชิ้นส่วนนะครับผม ขออภัยในเสียงรบกวนครับ ก็วันนี้ตื่นเช้ามีเสียงนกเสียงรถด้วยเพิ่งดูบอลเสร็จครับผม นั่งตั้งแต่ตี 3ถึงเช้า ต่อเวลาพิเศษแล้วก็ยิงจุดโทษมา แพ้อีก เข้าเรื่องของเรากันต่อครับ โอ้ได้มันครับ มารกาเซียง ตัวนี้น่าจะเป็น จะเป็นมาร 5 ดาวก็จริงแต่น่าจะได้เป็นอาหารครับ โดยส่วนตัวผมมองว่ามัน ถ้ามีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่นน่าจะดีกว่าครับผม ครับ วันนี้ก็จะได้น่าจะได้ตัวเยอะหน่อยครับเพราะ ตู้นี้มันเป็นตู้สุ่มหาแม่ทัพแล้วก็ชิ้นส่วนโดยเฉพาะครับผม ก็อีก5ครั้งสุดท้ายครับ ชิ้นส่วน4ดาว 4ครั้งครับผม4ดาวมาอีกแล้ว4ดาวเดี๋ยวเริ่มไม่ใช่แล้ว กดออกกันครับ เข้าไปใหม่กด โอ้ได้ชิ้นส่วนมา15ชิ้นส่วนครับผม ครั้งสุดท้ายครับ ลิโป้ไม่ออกนะ โอ้ นึกว่าถามหาแล้วจะออก ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นเปลี่ยนแม่ทัพครับผมสมมุติเราอยากได้ ตัวอื่นมา ก็จะเป็น แล้วแต่เผ่าแล้วแต่เผ่าเลยครับผม อยากได้ตัวไหนก็ กดไปแล้วก็ใช้อัญมณีนะครับเปลี่ยนเอา ผมมีอยู่400ครับผมแต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนหาตัวไหน ก็จะลองเปลี่ยน เผื่อมันได้ตัวดีกว่าบ้าง ไต้เกี้ยวนี่ก็โหดนะครับแต่ผมก็ ยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้ปั้นดีเท่าไหร่ ลองแลกดูครับ แลกโดยง่อกกก็จะได้เป็นง่อกกกลับมาครับผม โดย5ดาวเท่ากัน นี่ครับ แลกไต้เกี้ยวได้ไทซูจู้ครับ เราก็กดบันทึกไป ก็จะได้ไทซูจู้มานี่ครับมี2ตัวแล้วเมื่อกี้มีตัวเดียว ครับก็อันนี้ก็ หมดแล้วเราจะไปที่อีกรหัสหนึ่งกันเลยครับ ครับก็มาต่อกันอีกรหัสหนึ่งครับรหัสนี้ก็มีอยู่10ตาครับผม ก็จะสุ่มหาเหมือนเดิมครับ เทพและมาร มารน่าจะไม่อยากได้ กาเซียงนี่ครับ กาเซียงน่าจะไม่ได้ใช้ ส่วนเทพนี่ โกซุนครับผมน่าจะไม่อยากได้สุดแหละ ได้ชิ้นส่วนมาก็ยังดีกว่าไปลุ้นมาอีก นี่ครับโอกาสดรอปแม่ทัพ แม่ทัพ5ดาวโอกาสดรอปแม่ทัพ 7% ครับผมชิ้นส่วนพวกนี้ออก20ครับแม่ทัพพวกนี้ก็ ออก 7% ครับผม มาครับหาลิโป้ต่อครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไหม ไปครับครั้งแรก ชิ้นส่วน มาร4ดาว ครั้งที่2ครับผม โอ้ได้เทียหยกมาตัวนี้ผม กำลังตามหาอยู่น่าจะได้ปั้นลิโป้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอ้ปิโป้ใช้ลี่อยู่ เทียหยกน่าจะใช้นี่ครับ มาซูมาอี้โอ้ใช่จริงๆด้วยครับ ใช้เทียหยก5ดาวครับผม ก็ขาดอีกตัวหนึ่ง มั้ง น่าจะขาดอีก2ตัว ใช่ครับนี่ครับขาดอีก2ตัวครับผม ผมน่าจะจำสับสนกัน ไปต่อครับ ปึ้ง มารกีเหลง4ดาว อาหารนี่ครับอาหารเช้าวันนี้เลย ครับต่อไปครับผม โอ้รหัสนี้ไม่น่าจะ ได้อะไรเลย ขอแลกเปลี่ยนขั้นเวลาก่อนแล้วกันครับผม เอาเขาทูครับ แลกวิกกที่อยากได้ก็จะเป็นนี่ครับเตียวเลี้ยวแล้วก็เฮหัวตุนอัพขึ้นครับผม เขาทูมาแลก ซูมาอี้นี่ออกบ่อยครับผม ใครที่จะปั้นก็แนะนำครับตัวก็ดีอยู่ครับผมออกบ่อยอยู่ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมมี เมื่อก่อนมีเยอะแล้วครับก็แรกๆเปลี่ยนไปก็กลับมาเหมือนเดิม เปลี่ยนไปบ้างจับกินบ้างครับผม ก็ มาครับอีก6ครั้ง ตูม มารหัวหยงออกแต่มาร4ดาวครับรหัสเมื่อกี้ออกอย่างดีเลย หาครั้งสุดท้ายครับโอ้ไม่ออก นี่หัวโถนี่ก็อยากได้ครับผม เป็นตัวที่ใช้ฮิวดีเหมือนกัน ต้องขั้นเวลาด้วย อย่างอื่นแทนนะครับ เข้ามาแล้วกด ตูม ไม่มี อีก3ครั้งครับผม รหัสนี้ <laughs> น่าจะเกลือหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้นะครับผม สุ่มไป3ครั้งผมได้มา3ตัวนะครับคือ นี่ครับตัวที่อยากได้คือมารกวนอูครับผม ได้มา1ตัวแล้วก็ได้เทพ เอียนซีมาครับผม1ตัว แล้วก็ได้ ENC จาก การสุ่ม5ดาวธรรมดามาอีกครับเป็นเทพ แล้วก็ได้กาเซียงมาอีกครับผม ก็นี่ครับได้มาก็ผสมไป มากาเซียง1ตัว แล้วก็ ENC ครับ ตัวที่เปิดได้ก่อนหน้านี้ กดอูไว้ก่อนครับผมก็จะมาต่ออีก2ครั้งท้ายครับ เปิด ตูม ชิ้นส่วน 5 ดาว 15 ชิ้นส่วน ครั้งสุดท้ายครับ ตูม เกลือ แลกต่อครับ หา2ตัวนี้อีกสักครั้ง ก่อน กุยแกนี่ก็ ดีครับผม นี่ครับ กุยแกมี 2 ตัวเลย เวลาทีมเรามีเวลาต่อสู้แล้วติด คิติคอนพวกนี้ครับ กุยแกก็จะหิวเลือดเองโดยอัตโนมัติครับผม ไม่ต้องรอเทิร์น ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น ครับกวนอู มาแล้วครับ ส่วนถ้าใครอยากดู มารอีกตัวหนึ่งว่าจะเป็นตัวอะไรก็ รอชมครับ แล้วก็อันนี้อีก น่าจะถึงคลิปนั้นน่าจะได้อันนี้อีก2ตัวครับผม แล้วก็มารน่าจะอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ในรหัสนี้ก็ จะมีเทพ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ มารตัวหนึ่ง ถึงวันนั้นก็น่าจะได้เป็น2ตัวพอดีครับ ส่วนนี้ครับ วิญญาณสุ่มแม่ทัพ5ดาวแบบธรรมดามีสิทธิ์ได้เทพและมารเหมือนกันครับผม เมื่อเช้าก็ได้ตัวดีไปครับ ได้มารเอียนซี เอ้ย ได้เทพเอียนซีกับ เทพจุกัดเหลียงครับผม จากใบธรรมดานี่ครับ ก็อันนี้น่าจะได้อีก 4 ใบ 5 ใบนี่ครับ ก็รวมกันก็จะได้เกือบ 10 ตัว อันนี้ก็มารกาเซียนครับ เปิดไปครับ ตัวนี้ก็สุ่มได้เหมือนกัน เทพจูล่ง แล้วก็ เทพฮองตงที่เราสุ่มได้ครับ นี่ครับผม ถ้าใครอยากดูการเปิดการ์ดสุ่มหาแม่ทัพพวกนี้ก็ ในคลิปต่อไปครับผม ก็ก่อนจะไปครับ ขอหมุนนี่สักครั้ง เพื่อจะดวงดีบ้าง ตะเลิดผมว่า นั่นไง ดูแบบ ดูก็รู้อะว่ามันตะเลิด ก็ อีกสักครั้งครับผม เผื่อมีดวง เผื่อลิโป้อาจจะออกอีก จูกัดเหลียงตัวนี้ฮิวดีครับผม ก็รหัสนี้ก็ ยังไม่ได้ลิโป้ตามเคยครับ ส่วนใครที่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับผม เกมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วครับ นอกจากกิจกรรมที่เข้ามาครับ หามารตัวใหม่คือ นี่ครับผม มารตัวผู้หญิงนะครับ ขุนพลหญิง จางชุนหัว ตัวนี้เขาว่าเป็น ตัวใหม่ตัวเมตาที่ดีครับ skill แรงแล้วก็ เป็นตัวดีตัวหนึ่ง ที่น่าจะเพิ่งสุ่มได้กันครับผม ก็จะเก็บ ลูก นี่ครับ โทเค็นกิจกรรมนะครับ ครบ10ลูกก็จะมาสุ่ม นี้ได้1ครั้ง ครบ40ครั้งก็ รับ จางชุนหัวไป1ตัวครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ